สวัสดีครับ นักเรียนชั้น ปวช.1/4 ทุกคนนะครับ นี่ก็เป็นวิชาแรกนะครับที่เราได้มีโอกาสเจอกันนะครับ จากเทอมที่แล้วที่เราไม่ได้เจอกันนะครับ เทอมนี้นะครับเราจะเรียนในรายวิชาระบบปฏิบัติการเบื้องต้นนะครับ ในรายวิชานี้นะครับก็จะเป็นการแนะนำว่าคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยมีระบบปฏิบัติการอะไรบ้างนะครับ ขอให้เรานะครับที่จะใช้ Classroom อันนี้นะครับที่อาจารย์สร้างขึ้นมาในการที่จะเอาไว้สำหรับเรียนรู้บทเรียนออนไลน์ต่างๆ ในการที่จะส่งงานที่ได้รับมอบหมาย แล้วก็จะมีในส่วนของในการสอบย่อยนะครับ สอบย่อยอาจารย์ก็จะใช้ในนี้แหละเป็นแบบทดสอบออนไลน์นะครับ ซึ่งมันจะสะดวกสบายต่อการรวบรวมผลงานด้วยนะครับ ในการที่เราส่งงานต่างๆนะครับ ขอให้ในวิชานี้นะครับเราจะเรียนด้วยกันอย่างมีความสุขนะครับ ใครติดขัดตรงไหนไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถถามได้ตลอดนะครับ อาจารย์ยินดีที่จะดูแลแล้วก็อธิบายเราทุกๆคนนะครับ ให้เรียนไปด้วยกันด้วยความสนุกสนานนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวเจอกันในคาบนะครับ ไว้เจอกันครับ สวัสดีครับจ้า